สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งใน Democracy X Innovations ค่ะ
X Innovation
ดิฉันขวัญข้าวคงเดชานักวิชาการจากสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยค่ะ
แล้วก็ผมศิวพลอัครศรีจากสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยครับ
ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในข่าวเด่นประเด็นร้อนหรือเปล่า
อ่าอีกแล้ว
ก็กลับมาพูดคุยกันเรื่องสังคมการเมืองแหละช่วงนี้เนาะมันก็มีประเด็นอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ
และหนึ่งในประเด็นที่หลายคนติดตามก็คือปากท้องเรื่องของการเงินการคลัง
อืม เรื่องเศรษฐกิจอ่า
ใช่ ก็คืออย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าเศรษฐกิจตอนนี้ของไทยมันตกต่ำ
ครับ
ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆจากที่ตอนแรกมีการคาดการณ์ไว้ว่าเฮ้ย GDP ติดลบแค่-5นะก็เพิ่มมาเป็น-7
อืม
-8ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วนะ
อ่า
แต่ทีเนี้ยมัน
ยังเพิ่มอีก
เป็น-12อ่ะที่มีการคาดการณ์กันว่ามันจะแตะถึงจุดเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งเลยมั้ง
ใช่ อืม
อันนี้ก็ไม่มั่นใจในทางตัวเลขนะคะแต่คิดว่าแบบมันย่ำแย่ขนาดนั้นเลยจริงๆที่ไปอ่านมา
ครับ
ทีนี้เนี่ยในสภาวะที่วิกฤตทางการเงินการคลังทางเศรษฐกิจขนาดนี้เนี่ยหลายคนก็คิดแล้วว่าเฮ้ยจะเอาไงดีวะจะกู้เงินไปทำมาค้าขายจะใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่ยังไง
อืม อืม
รัฐบาลเราก็เพิ่งมีอย่างที่เราเคยได้คุยกันไปเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนก็คือกู้เงิน 1.9 ล้านล้าน
อืม
เพื่อที่จะมาบำรุงช่วยประชาชนในช่วงโควิดเนาะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยไม่กี่วันก่อนก็มีข่าวร้อนข่าวเช้าที่เรียกว่าทุกคนถึงกับอยู่กันไม่สุขอยู่ไม่ติดเลยจริงๆ
<laughs>
นั่นก็คือการซื้อขาย
ซื้ออืม
ไม่ใช่ขายด้วยเราเป็นคนซื้อเรือดำน้ำ
ซื้อซื้ออย่างเดียว <laughs> อืม
ตัวใหม่ให้แก่กองทัพของไทยนั่นเองนะคะก็เรียกว่า
อืม
เป็นประเด็นที่กระแสขึ้นมาในทันทีเลยว่าเฮ้ยเศรษฐกิจตกต่ำขนาดเนี้ยคุณยังจะซื้อยุทธปกรณ์
ครับ
ขนาดนี้อีกเหรอเพราะมันไม่ใช่อันเล็กๆนะ
อืม
มูลค่าเนี่ยกี่ล้านคะ
ก็มูลค่า22,500ล้านบาทนะครับ
โอ้โห
ใช่ซึ่งข่าวนี้ก็คืออนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ICT รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกรรมาธิการงบประมาณปี64นะครับ
ค่ะ
เขาก็ออกมาแถลงว่ามันเพิ่งมีการลงมติกันไปนะระหว่างในอนุกรรมาธิการเนี่ยครับว่าไปซื้อของมาครับไปช้อปปิ้งมาซึ่งถามว่าไปช็อปอะไรมาเรือดำน้ำครับ2ลำซึ่งรวมกันเนี่ย22,500ล้านบาทนะครับ
ลำละหมื่นล้าน
อืมแล้วที่มันเป็นเรื่องดราม่ากันเนี่ยครับเพราะว่ามันมาจากการโหวตของสสในอนุกรรมาธิการด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ซึ่งตอนแรกอ่ะคุยกันไปคุยกันมาผลโหวตออกมาเสมอกันด้วยนะครับ4-4ครับจนกระทั่งตามกฎเขาว่ากันว่าคือถ้าเกิดมันเสมอกันอ่ะต้องตัดสินด้วยประธานครับซึ่ง
อืม อืม ค่ะ
ประธานก็สับออกมาเลยเห็นชอบซื้อแล้วนั่นแหละครับก็นำมาสู่เหตุการณ์ที่เป็นที่ถกเถียงวิจารณ์ของสังคมกันว่าเวลาแบบนี้เนี่ยนะคุณมาซื้อเรือดำน้ำกันตอนที่มีวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้เหรอ
อ่า นั่นน่ะสิก็เป็นข่าวฉาวประจำรัฐสภาและประจำการเมืองไทยในช่วงอาทิตย์นี้เลยเนาะว่าแบบโห
ครับ อืม
20,000 ล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ่าก็มีคนเปรียบเทียบแบบ20,000 ล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรเอาไปทำรถเมล์ได้หรือเปล่าเอาไปทำด้านสาธารณสุขอืม
สาธารณสุขใช่ยิ่งช่วงนี้มีโควิดเนี่ยไปเพิ่มศักยภาพภายในโรงพยาบาลเพื่อที่จะรองรับอะไรอย่างนี้ได้หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่หลายคน
อ่า อืม ครับ
ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะและทางกองทัพบกเองเนี่ยเขาก็ได้เหมือนออกมาอธิบาย
อ่าเขาก็ให้เหตุผลของเขาโดยหลักๆเขาก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงทางทะเล เพื่อรักษาเสถียรภาพทางอำนาจ
อ่ะ
อ่า
เข้าเรื่องความมั่นคงกันเลยดีกว่า
อ่าครับ
ลักษณะของประเทศไทยอะ
ครับ
ถามว่าเรือดำน้ำเหมาะสมไหม
<laughs>
ซึ่งเราจะไม่เข้าดีเทลมากเพราะเราไม่ใช่แบบคนที่แม่นทางด้านภูมิลักษณะมาแต่เรามาเข้าทางด้านรัฐศาสตร์หน่อยกันดีกว่า
อ่า ครับ อืม
ความมั่นคง
ใช่
ปัจจุบันแล้ว
อืม
ไอแนวคิดหรือการถามว่าการซื้ออาวุธอะมีไหมมีการเร่งเพิ่มพูนการแข่งกันทางด้านศักยภาพทางอาวุธมีไหมีมีเราเห็นอเมริกาจีนเนี่ยโอ้โห
อืม อ่าก็ม อ่า
จีนเนี่ยปัจจุบันเรียกว่าศักยภาพในการพัฒนาอาวุธเขาเนี่ย
อืม
ขึ้นคู่กับอเมริกามาตั้งแต่ไหนแต่ไหนแต่ไหนแล้วมันก็มีแต่คือประเทศไทยอะสิ่งที่เราซื้อมาขนาดแค่ของที่เราซื้อมามันมือสองอะ
อืม อ่าใช่ด้วยราคาแพง
ด้วยราคาที่แพงเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความมั่นคงอะกลับมาคุณบอกว่าคุณจะซื้อมาเพื่อที่จะให้ความมั่นคงภายในท้องทะเลไทยน่านน้ำไทยมีความเกรียงไกรมีความมีคนอื่นหวาดกลัวเกรงกลัวเฮ้ยแนวคิดนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม
มันย้อนกลับไปสมัยแบบ สงครามเย็น
อืม
หรือแบบเป็นแนวคิดเก่ามากของ traditional realist อะ
อ่าใช่
realist รุ่นแรกๆเลยที่ว่าแบบ ยิ่งคุณมี security mean มากเท่าไหร่อะ
อ่า
คุณมีของพวกนี้มากเท่าไหร่มันยิ่งแปลว่าประเทศคุณจะมีความมั่นคงมากเท่านั้น
อืม ครับ
แต่คือแนวคิดพวกนี้มัน ถ้าเอาตรงๆเราก้าวข้ามผ่านมันมาแล้วนะ
อืม
อย่างโควิดเนี่ยเป็นต้นโควิดเนี่ยเขาถือว่าเป็นมันอาจจะไม่ใช่
อืม
warfare แต่มันเป็น unconventional security ปะ
อ่า อ่าครับ
ประมาณนั้นก็คือมันไม่ใช่ conventional ที่มีการอุ๊ยยิงกันด้วยปืนรถถัง
อ่า
กองทัพจำนวนคนมันคือทางด้าน
ครับ
chemical biological nuclear อะไรอย่างนี้แล้วนั่นคือสิ่งที่โลกกำลังก้าวข้ามผ่านไปอยู่ในขณะที่มองดูปัจจุบันเนี่ยไทยเราอะ
อืม
ซื้อเรือดำน้ำเพิ่ม
อืม
ซื้อยุทโธปกรณ์เพิ่ม
ครับ
แน่นอนมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ถ้าเกิดกองทัพต้องการจะมีหลายประเทศเราก็ทำกันแต่มันก็ต้องคำนึงถึง
อืม
balance อื่นๆในประเทศด้วย
อ่าครับ
ยิ่งด้วยในสภาวะอย่างนี้
อืม
และการที่คุณทำอย่างนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าการที่คุณออกมาบอกว่าเฮ้ยมันเพื่อความเกรียงไกรความมั่นคงทางด้านนั้นเนี่ย คนที่มีอำนาจหรือคนที่สามารถสั่งการซื้อเขายังมองสภาวะของโลกและสภาวะการเมืองความมั่นคงเนี่ยในแบบเก่าอยู่หรือเปล่าในแบบ traditional realist ในแบบ
อืม
conventional warfare เลยหรือเปล่าถึงได้ต้องการมีอะไรพวกนี้อยู่ในมือ
อืม ครับ
กล่าวได้ว่า คนที่มีอำนาจในปัจจุบันเราเนี่ย แน่นอนว่าเขามีการพัฒนามีการรับรู้แหละว่าโลกมันเปลี่ยนไป
อืม
แต่คือเขาก็ยังยึดมั่นอยู่หรือเปล่าว่าความมั่นคงที่แท้จริงคือความมั่นคงที่มี อาวุธยุทโธปกรณ์พวกนี้
อ่า
ใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความ ขัดแย้งของเจนหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมคืออย่างเราเนี่ยเราก็จะมองความมั่นคงในอีกรูปแบบหนึ่งละ
ใช่
human trafficking
อ่า
terrorism
ใช่ทรัพยากรมนุษย์เรื่องความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงหลายๆด้านที่มันไปไกลกว่ามากกว่าอาวุธที่ใช้สงคราม
ใช่ ถูกค่ะ climate change อย่างเงี้ยเราก็มองว่ามันเป็นความมั่นคงอย่างหนึ่งแล้วนะที่แบบกำลังเสี่ยงภัยมากๆด้วยซ้ำ
อ่าใช่ ครับ อืม
แต่ถามว่าประเทศไทยอย่าง climate change เนี่ยเห็นชัดเลย
อืม
รัฐบาลไทยให้ความสำคัญเท่ากับการซื้ออาวุธหรือความเป็นความมั่นคงทางน่านน้ำอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
การกระทำพวกนี้ค่ะหรือการซื้อของการออกนโยบายการมี MOU การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่า mindset ของคนที่กุมอำนาจหรือคนที่สามารถเป็น decision maker
ครับ
เขาคิดอะไรกันอยู่
อืม
และตอนนี้สิ่งที่ภาพมันโชว์ก็คือว่า mindset ของคนพวกนี้ยังอยู่ในยุค traditional อยู่
อืม
ซึ่งโอเคมันอาจจะเคลมได้ว่าเพราะว่าอายุ ช่วงวัยช่วงเจนหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็คือไม่อยากจะพูดมันเป็นเรื่องของวัย
ครับ
เนาะคืออาจจะต้องแยกกันก่อนว่ามันมี theory ของ generation ที่กล่าวไว้ว่าการที่คุณจะเป็นเจนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่อยู่ที่ช่วงอายุหรือ biological
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ย U 22 21 22นะคุณก็เป็นเจนนี้นะอย่างที่เขามีกัน
อ่า
Gen X Gen Y Gen Z
ครับ
อันนั้นคือจะเป็น mainstream ที่เขานับกันแต่ generation theory ที่เคยได้ไปอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
generation คือการที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมี collective memory เหมือนกัน
อืม
หมายถึงว่าอ่ะ you อายุเท่านี้แต่ you อาจจะ relate กับคนที่อยู่ในยุคสงครามเย็นก็ได้
อืม
หรือ you อาจจะ relate กับยุคที่พ่อกับแม่คุณต้อง ทำมาค้าขายหรือเผชิญกับต้มยำกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
นะเพราะงั้นมันอยู่ที่ collective memory แล้วก็การ preserve way of life ถึงจะ
อ่า
consider ตัวเองเป็นคนเจนนั้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเด็กรุ่นใหม่หลายคน
อืม
ที่อาจจะเห็นด้วยเห็นงามกับ รัฐบาล
อืม
หรือวิธีของรัฐบาลความมั่นคงรัฐบาลก็เป็นได้ในขณะที่เราก็อาจจะเห็นผู้ใหญ่บางคนเนี่ย
อืม
ที่แบบโตมากับเจนของรัฐบาลแต่ก็เห็นด้วยกับเด็กรุ่นใหม่เหมือนกัน
อืมใช่
เนาะวิธี preserve พอก็ต่างกันไป
อืม
ทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าแบบ ตอนนี้ประเทศไทยมันเริ่มมีความขัดแย้งของเจนที่เข้ามา
อืม ประมาณนั้นครับ
เมื่ออาทิตย์ก่อนประมาณนั้น
สัปดาห์ที่แล้วครับ
ขอเรียกว่าสัปดาห์ที่แล้วดีกว่า
ครับ
ที่ข่าวออกมาว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่เท่าตรงๆเป็นอะไรที่รู้สึก คนที่ติดตามการเมืองมาแล้วดูเรื่องการแสดงทางการเมืองของประชาชนเป็นอะไรที่เราค่อนข้างมีกำลังใจ
อืม
เราเห็นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือ กลุ่มนักเรียนไม่ใช่นักศึกษาด้วยนะ
นักเรียนมัธยมเนี่ยครับ
นักเรียนมัธยมออกไปประท้วงที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงอืม
โดยกลุ่มชื่อนักเรียนเลวแค่ชื่อก็คือแบบเปรี้ยวมากแล้วเด็กๆเหล่านี้แล้วคือออกไปก็คือสามารถ
อืม
จัดการแล้วมีไหวพริบในการที่จะแบบ ต่อล้อต่อชนเขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่ากับกลุ่มของผู้ใหญ่กลุ่มกระทรวงกลุ่มทหาร
อืม ครับ
เรียกว่ามีลูกล่อลูกชนที่แบบ ถึงกันมากๆตั้งแต่ไปเป่านกหวีดใส่นายกรัฐมนตรีหรือการที่ทหารจะเข้ามาก็เปิดเพลงชาติเพื่อทหารหยุด
อืม อ่า
คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบคนยุคเราอ่ะคิดกันไม่ได้อ่ะแม้ว่าเราจะออกไปประท้วงกันอ่ะ
อืม ใช่ ใช่
คืออาจจะคิดได้แต่คิดไม่ทันน้องอ่ะ
อืม
แล้วคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเปรี้ยวมากแล้วคือนี่ไปอ่านเจอมาว่าแล้วก็คือเห็นด้วยมากเขาบอกว่าการที่เด็กรุ่นเนี้ยหมายถึงน้องๆมัธยมอะนะคะ
ครับ
กล้าที่จะออกมาเนี่ยเพราะเขารู้ว่าเขาเนี่ยมีแบ็ค
อืม
ลองคิดดูรุ่นพวกเราอ่ะเฟม
อ่า
ตอนเราสามารถทำอะไรอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
อ่าไม่ได้ผู้ใหญ่ก็จะห้ามบอกไม่ดีอันนี้อย่าไป่ทำนะลูกอะไรอย่างงี้
ใช ใช่ ใช่ไหมเราก็จะรู้สึกก็แบบเฮ้ยมันไม่มีใคร back เราอะทำไปแล้วเราก็โดน
อืมอืม
หัวเดี่ยวกระเทียมลีบอยู่ดีแต่ในขณะที่เด็กสมัยเนี้ย
อ่า
อ่ะ
อ่ารู้ว่าเจนก่อนหน้าเนี้ยโดนกดขี่มาเหมือนกันแต่เลือก่ที่จะสนับสนุนพวกเขา
ใช ใช่ใช่
อืม
อาจเป็นท่อลำเลียงนะคะ
ท่อน้ำเลี้ยง
ก็จะมีแบบอุ๊ยป้าป้าไม่ได้ไปช่วยแต่ป้าป้าจะส่งใจไปอะไรอย่างนี้
<laughs> อ่า ครับ
ก็เป็นประมาณนั้นเราก็ เนาะเห็นการแสดงออกของเด็กๆรุ่นใหม่ซึ่งมันเป็น
อืม
shift power dynamic ประโยคที่น้องๆเขาขานกันออกมาตอนที่รัฐมนตรีเดินออกว่าแบบไปต่อแถวไปต่อแถวอะ
อ่า อืม
คือดูแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่แบบสถานมากอะ
อ่า
คำว่าไปต่อแถวมันเป็นคำประโยค
อืม
ง่ายๆสั้นๆที่ได้ยินกันทุกโรงเรียนได้ยินทุกที่
อืม
มันเป็นประโยคที่เหมือนไม่มีอะไรเลยแต่มันเป็นประโยคคำสั่งจาก บุคคลที่มีอำนาจเหนือกว่า
อืม
นักเรียนถูกไหมคะ
ใช่
เราจะเห็นว่าไอ้ไปต่อแถวง่ายๆเนี่ยถ้าเอาจริงๆมันเหมือนเป็นการ suppress ด้วยซ้ำ
อืมใช่
โดยผู้ใหญ่หรือครู เวลาเราจะเห็นแล้วเอ้ยหน้าเสาธงก็ไปต่อแถว
อืม อ่า
ครูก็จะชี้นิ้วบอกในเนี่ยการที่เด็กอะเอาไอ้คำเนี้ยคำที่เขาถูกกดขี่
ใช่ไปใช้กับรัฐมนตรี
รัฐมนตรีแล้วคือคำนี้มันใช้มาไม่ใช่แค่แบบ10 ปีนะมันใช้มาตั้งแต่เปิดการเรียนการสอนใหม่ๆของประเทศไทยอะ
อืม ใช่
แล้วคิดดูคุณสามารถเอาไปใช้กับรัฐมนตรีได้อะ
อืม
มัน impact มากขนาดไหนอะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วมีใครจะเข้าใจหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเป็นการเปลี่ยนมัน shift ใน
อืม
power dynamic จริงๆว่าแบบน้องๆมัธยมสมัยเนี้ยสามารถลุกขึ้นมาแล้วแบบแสดงออกทางการเมืองสามารถแสดงให้เห็นว่าระบบการศึกษามันครอบอยู่มากน้อยแค่ไหนแล้วเขาพยายามจะผลักมันออกพยายามให้มันเข้าสู่มาตรฐานที่มันดีต่อทุกฝ่าย
ครับ อืม อืมใช่แล้วก็นอกจากนั้นจะเห็นได้ว่า คือ เด็กๆเขาก็มีเจตนาที่ต้องการจะสื่อสารกับรัฐมนตรีอยู่แล้วเพราะงั้นอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้การไล่ไปต่อแถวเนี่ยมันเป็นการทำให้อำนาจของรัฐมนตรีเนี่ยเทียบเท่ากับเขาในฐานะคนคนหนึ่งในฐานะคนที่ต้องทำตามสิทธิ์ว่าแบบคุณมาทีหลังคุณก็ต้องไปต่อแถวสิ
อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็ยังเห็นด้วยยังมีแบบประเด็นการพูดคุยอะไรอย่างนี้เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่า เวลาแบบรัฐมนตรีเขาต้องการถามเด็กว่าอ้าวพวกคุณมาประท้วงกันทำไมเด็กๆก็จะบอกว่าเขายังไม่ได้รับสิทธิ์อะไร ก็จะเล่าให้กันฟังกันอย่างนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นการประท้วงแบบสันติวิธีนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่มีการใช้แบบความรุนแรงหรือใช้คำหยาบคายอะไรเลยเพียงแค่ว่าเขาก็ทำการแถลงดีๆรวมถึงรัฐมนตรีมาเขาก็พูดคุยได้ดีก็จะอาจจะมีแซะบ้างว่าแบบว่าเราพูดถึงรัฐมนตรีเราพูดถึงตรงไอ้หัวข้อนี้แล้วคุณทำได้หรือเปล่าคุณทำไม่ได้ไงก็เปลี่ยนตัวหน่อยไหมล่ะ
อ่า
อืม
คืออย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่ใหม่เอาตรงรู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมทางการเมืองของประเทศไทยเลยนะ
อืม
คืออ่ะสำหรับโลกมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่เราเห็น
อืม
school strike เราเห็นนักเรียนใน high school ที่อเมริกาที่เยอรมันหรือที่ไหนแล้วแต่เวลามีเรื่องหน่อยๆเขาก็ออกมาประท้วงโรงเรียนแล้วแต่คือในเมืองไทยอ่ะ
อืม
โรงเรียนมันคือเป็นสถานที่แรก ที่เป็นกรอบอำนาจนิยมคุมเด็กเอาไว้แล้วเราก็จะไม่ค่อยเห็นเด็กกล้าหือกล้าอือเท่าไหร่เราถึงได้เห็นปัญหาในเรื่องของอ่ะครูใช้อำนาจเกินกว่าเหตุครูใช้อำนาจในทางที่ผิดไม่ว่าจะเป็นล่วงละเมิดทางเพศ
อืม อืม อืม
กดขี่คะแนนหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เราจะเห็นนั่นได้ในตามข่าว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเป็นนวัตกรรมที่ว่า เด็กมัธยมไม่ใช่นักศึกษาด้วยมัธยมเพราะนักศึกษามันจะเริ่มมีอิสระขึ้นมาหน่อยเนาะ
อืม อืม
กับการเปิดกว้างเด็กมัธยมที่เรียกว่าอยู่ในกรอบแบบสุดๆเลยโดยเฉพาะในโรงเรียนไทยที่เคยเจอมาตั้งแต่ตัดผมสั้นเท่าติ่งหูเงี้ย
อืม อืม
สามารถออกมา ทำกิจกรรมนี้แล้วไม่ใช่กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่ก้าวร้าว
อืม
เป็นกิจกรรมที่พร้อมรับฟังความคิดเห็นแสดงออกทางการเมืองเปิดเพลงใช้คำคองความขวัญการชูป้ายแบบมันเป็นการประท้วงที่ civilize อะ
ใช่ครับนอกจากนั้นก็ยังเห็นการยกระดับด้วยนะครับเพราะว่าอย่างถ้าพูดถึงโรงเรียนเนี่ยครับเวลาสมมติเราพูดถึงนักทฤษฎีอย่างมิเชลฟูโกเงี้ยครับ เราก็จะเห็นว่าฟูโกเขาจะยกตัวอย่างสถานที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือโรงเรียนสถานที่เหล่านี้คือสถานที่แสดงอำนาจ
ค่ะ ใช
ไม่ว่าจะเป็น่อำนาจของหมออำนาจของครูในโรงเรียนซึ่ง กลายเป็นว่าในโรงเรียนตอนนี้มันกลับกันว่ากลายเป็นพื้นที่ให้เด็กแสดงว่าเขาก็มีอำนาจเหมือนกันไม่ว่าจะการยืนหน้าเสาธงชู3นิ้วใส่ตอนเพลงชาติหรือแม้กระทั่งจำได้ว่ามีโรงเรียนหนึ่งอะครับที่ครูเขาให้เด็กๆเซ็นใบยอมรับว่าแบบจะไม่ทำการต่อต้านนะถ้าต่อต้านจะต้องมาลาออกสรุปว่าเด็กเขาถ่ายคลิปว่าฉีกทิ้งพร้อมกันแล้วก็โปรยลงมาโอ้โห
อืม ใช่ใช่ อืม โอ้ยขนลุกเลยอะ
กลายเป็นว่าโรงเรียนกลายเป็นพื้นที่ต่อต้านอำนาจไปแล้วครับซึ่งสามารถหักล้างกับทฤษฎีฟูโกได้เรียบร้อยแล้วครับ
เออโอ้โหเอออันนี้ก็เป็นอะไรน่าสนใจนะแต่เนี่ยค่ะมันเป็นนวัตกรรมเราถึงยุคใหม่จริงๆแล้วแหละที่ว่าแบบ
อืม อืม
การกดขี่กรอบอำนาจดั้งเดิมสถาบันโรงเรียนเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยมันจะถูกฉีก
อืม
แหกกฎลงเพราะงั้นเนี่ยคือพูดไปหลายคนอาจจะไม่อินแต่คือนี่รู้สึกว่าแบบม็อบนักศึกษาม็อบมหาลัยแฟลชม็อบอะอันไหนมันก็ยังไม่โดนใจมันก็ยังไม่กินใจเท่าม็อบน้องมัธยมจริงๆอะ
ใช่ อ่า
อย่างน้อยมันแสดงให้เห็นว่าการ เรื่องของการเมืองที่แต่ก่อนมีแต่คนเคยว่ามันเป็นเรื่องของนักการเมืองเรื่องของชนชั้นสูงอะจนวันนี้มันสามารถแทรกซึมเข้าไปอยู่ในระดับ
อืม
พื้นฐานขนาดนี้ได้แล้ว
อืม
ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจและสนใจแล้วก็หวังว่ามันจะดำเนินไปในทิศทางที่มันเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
อ่าใช่
เพราะถ้าเกิดเราสามารถเริ่มปลูกเมล็ด แห่งประชาธิปไตยในโรงเรียนได้ในระดับมัธยมได้เนี่ยอนาคตที่พวกเราเคยจะชอบล้อๆกันว่าโอ๊ยตายแล้วจะอยู่เห็นไหม
อืม อืม
จะตายก่อนหรือเปล่าคิดว่าอาจจะมีหวัง
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยไหนๆก็พูดถึงเรื่องของเจนละเราไปต่อกันอีกนิดหนึ่ง
อ่า
เราพูดกันในฝั่งของน้องๆที่ออกมาต่อต้านอำนาจ
อ่า
เรามองดูของฝั่ง ผู้ที่ชอบเรียกตัวเองว่าอำนาจดีกว่าคือจะไม่เคลมว่าเขามีอำนาจหรือเป็นฝ่าย
ครับ
oppressor นะเพราะเดี๋ยวมันจะเป็น
อืม
negative เกินไปเอาเป็นว่าฝ่ายของผู้ใหญ่
ครับ อืมอืม
อันนี้เหมือนว่าวันนี้เราจะมาคุย Gen Theory นิดนึง
เจนใช่
เรื่องของเจนนะคะก็ฝ่ายของผู้ใหญ่เขาก็ได้มีการออกมาแน่นอนว่าเวลามันมี clash กันเนี่ยมันจะต้องมี reaction
อืม
เด็กออกมาประท้วงผู้ใหญ่ก็ออกมาตอบโต้
อ่า
เราจะเห็นบางทีก็ผู้ใหญ่ส่งไลน์มา
อืม
ไลน์ในบางทีก็มาเป็นในคลิป
อืมครับผม
ก็เมื่อวันก่อนไม่วันก่อน 2-3 วันเนี่ยเนาะช่วงที่ผ่านมาอีกแล้วก็มี
ครับ อืม
คลิปชุดหนึ่ง
อืมอืม
ออกมาเป็นคลิปจากกรมประชาสัมพันธ์เนาะ
กรมประชาสัมพันธ์
ก็เป็นคลิป atmosphere ดูใสๆภาพสีออกขาวนวลสบายตา
อ่า อื ม
เป็นของคุณแม่กับคุณลูกที่จะไปม็อบ
อ่า ครับ
คุณแม่ก็ได้ล้างไว้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนื้อหาว่าดูไม่ได้ดูจบอ่ะ
อืม โดนลบไปก่อน
<laughs>
<laughs> ทันแต่ดูเวอร์ชันล้อเลียน
อ๋อ ก็ถ้าจำไม่ผิดคือลูกเหมือนลูกจะไปม็อบ
<laughs> อ่าใช่แล้วแม่ก็จะมาเบรกไว้
แล้วแม่ก็ได้ห้ามไว้แล้วก็มีดราม่าก็คือแม่ร้องไห้
ใช่แล้วก็จะมี flashback ครับพาไปหาแบบ
อ๋อใช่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 
สมัยเด็กๆนะลูกรักแม่มากลูกเอาดอกมะลิให้แม่ทุกวันนี้ลูกจะทำร้ายแม่ด้วยการไปม็อบเหรอ
อ่า
อืมกลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับ
เอ้ยไม่คือเราไม่ได้ล้อเลียนนะเราไม่ได้ว่าอะไรกรมประชาสัมพันธ์นะ
<laughs> เราพูดตามเนื้อหาครับ
เราพูดตามเนื้อหาแล้วเราก็
อืม
มาเล่ากันให้ฟังแบบสนุกสนุกว่าอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็ออกมาว่าไม่ได้ว่ะประชาสัมพันธ์อย่างนี้มันไม่ได้มันเก่ามันเอาไปแล้ว
อืม อืม อืม
มันไม่ได้ทำให้พวกฉัน as AKA as in the นักศึกษา
ครับ
รู้สึกอินรู้สึกร่วมว่าเฮ้ยไม่อยากไปม็อบเลยอ่ะยิ่งมาทำอย่างนี้ยิ่งรู้สึกว่า พวกคุณอ่ะผ่านงบประมาณฉันไปเพื่ออะไร นี่คือคำถามว่าผ่านงบประมาณเพื่อที่จะไปสร้าง
อืม
propaganda อีกแล้วหรอ
อ่า
อย่างนี้ก็นี่ก็เป็นการตั้งคำถามขึ้นมาของเด็กๆที่ดูคลิปวิดีโอนั้นนะคะ
ครับ
ซึ่งในฝ่ายของผู้ใหญ่เนี่ยเขาดูแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันก็จริงนะ
อืม
มันก็เป็นสองความคิด clash กันอีกแหละ
อ่าใช่เพราะว่าบางทีมันความคิดต่างเจนเนี่ยพอเห็นคลิปเดียวกันเขาก็มองแบบคนละแบบแล้วเพ่ราะถ้าเป็นรุ่นอายุสูงสูงอายุหน่อยอะครับส่วนมากพอเห็นคลิปนี้ก็คิดว่าเออใช่คอยตามทำไมเด็กไม่ยอมฟังเราเลยเดี๋ยวนี้
ใช แต่ก่อนเอาดอกไม้มาให้แม
ใช่ อ่า
่ เดี๋ยวนี้จะไปม็อบ
เดี๋ยวนี้อาจจะหนีแม่ไปม็อบ
มีประโยคนึงทำไมแม่ไม่ประชาธิปไตยเลยอ่ะ
<laughs> ประชาธิปไตย
<laughs> ขออนุญาตค่ะ
ครับอันนี้ต้องตั้งคำถามว่าประชาธิปไตยนี่หมายความว่าไงครับของ
เออใช่ใช่คือเราเห็นด้วยกับการที่จะสร้างประชาสัมพันธ์ในสื่อที่ว่าอยากให้มีสันติในการ
คลิปนี้
peaceful dialogue
อื ม
หรือการพูดคุยหรือการปรับความเข้าใจกันระหว่างครอบครัวที่มันมีเจนที่แตกต่างเพราะตอนนี้เราพบเห็นกันมากในหลายครอบครัว
อืม
ครอบครัวที่มันมีช่วงวัยที่ต่างกันอะลูกและพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีการทะเลาะกันตลอดเพราะฉะนั้นเราเห็นด้วยมากกับการที่กรมประชาสัมพันธ์อะจะสร้างวิดีโอหรือสร้างสื่อเพื่อที่จะสานความเข้าใจ
อาจะคิดคนละแบบอืม อา
ในความเป็นประชาธิปไตยในการยอมรับกันซึ่งความแตกต่างเคารพสิทธิกันแม้แต่ในครอบครัวสถาบันหลัก
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาทำออกมาเราไม่รู้ว่าแบบ เขาคิดไม่ถึงการหรือเขาคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่จะช่วย แต่คือผลลัพธ์ที่ออกมาคือมันเป็นอันที่ตรงกันข้ามและยิ่งทำให้คนอะแตกแยกมากยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม ใช่ครับทีนี้มันเหมือนกลายเป็นว่ามันเกิดตรรกะชุดใหม่ขึ้นมากลายเป็นว่าสิ่งที่เรียกว่า
อืม
straw man หรือเป็นตัวเลือกที่แบบสุดโต่งอย่างเช่นว่า
อืม
ทำให้คนต้องคิดว่าเอ๊ะเราเลือกอะไรดีเลือกประชาธิปไตยหรือเลือกครอบครัว
อ่า
ทั้งที่สองอย่างเนี้ยไม่ใช่ทางแยกแต่ว่ามันไปทางเดียวกันได้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เหมือนนึกถึงอะไรรู้ไหม
อ่า
9/11 ที่อเมริกานะจะชี้นิ้วใส่เพื่อนทุกคนเลยว่า
อืม อ่า ให้เลือก
are you with us or with them
อ่าใช่
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ เป็นการ force แล้วมันเป็นการที่ยิ่งผลักเขาออกไปเรื่อยๆ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยโอเคแม้ว่าเราจะเหมือนว่ามีการหยอกล้อกับกรมประชาสัมพันธ์หน่อยๆ แต่ว่าเราอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องลองกลับไป
อืม ครับ
brief ใหม่ดีกว่าไหม
อ่าใช่
เพราะเราเห็นด้วยในการทำสื่อประเภทนี้นะ เราอยากให้มันมีความสมานฉันท์กันในครอบครัวแน่นอนอยู่แล้วไม่มีใครอยากเห็นประเทศไทยตกอยู่ในความโกลาหล
อืม อืม ครับ
และความขัดแย้ง โดยเฉพาะในสถาบันเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่อย่างสถาบันครอบครัว
อืม
แต่ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะสื่อออกมาในโลกสมัยเนี้ยที่แบบแค่คำคำเดียวก็กลายเป็นเรื่องได้อะ มันจะต้องผ่านการคิดการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอีกเยอะ
อืม
ว่าจะทำยังไงดี
อืม ครับ
เนาะเพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ไม่อยากจะใช้คำว่าความขัดแย้งแต่คือเมืองไทยตอนนี้ก็ยังตกอยู่ในความ generation ความไม่เข้าใจกันทางเจนหรือความแตกต่างกันทางความคิดเห็น
อืม อืม
ถามว่ามันมีมานานไหมมีมานานแหละแต่ในช่วงนี้มันจะยิ่ง เริ่มเยอะขึ้นเมื่อเด็กๆเขา ไม่ยอมทน และผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าทำไมถึงไม่ทนยิ่งไม่ทนฉันจะยิ่งปราบนะ
อ่า อ่า ใช
เนี่ยมัน่เป็น mindset ที่ยืนกันอยู่กันคนละจุดแล้วมันจะยิ่งทำให้เกิด negative effect มากยิ่งกว่าเดิม
ใช่ซึ่งมันก็ไปเชื่อมโยงกับตอนแรกครับว่าผู้ใหญ่หลายๆคนโตมากับช่วงสงครามเย็นและโตมากับชุดความคิดที่ว่าโลกนี้มีสองแบบคือเป็นพวกประชาธิปไตยกับเป็นพวกคอมมิวนิสต์
ใช่ค่ะใช่ อ่า
เด็กพวกนี้ถูกคอมมิวนิสต์ล้างสมองก็ต้องดึงพวกเขากลับมา
อ่า
ยังติดกับอยู่ใน mindset ที่ว่ามีดีกับเลวแค่สองอย่างเท่านั้น
ใช่ค่ะเป็น black and white อืมใช่ไหม
ในขณะที่เด็กรุ่นใหม่เขาคิดเพิ่มเติมว่าเออแล้วเหตุผลของการเลือกอยู่ฝั่งนี้เหตุผลของการกระทำออกไปม็อบหรือการออกไปเรียกร้องอะไรเนี่ยเหตุผลของมันหรือเพื่ออนาคตแบบไหนเขาก็เริ่มคิดมากขึ้น
ใช่ค่ะ คือตอนนี้ไม่อยากจะใช้คำว่าใครถูกหรือใครผิดไม่ว่าจะฝ่ายผู้ใหญ่ที่มีอำนาจหรือว่าฝ่ายเด็กที่พยายามต่อต้านอำนาจ
อืม อ่าใช่
คิดว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีข้อเสียเหมือนเหมือนกัน
อืม
และทั้งสองฝ่ายก็อาจจะมีข้อดีเหมือนเหมือนกัน
อืม
ทีเนี้ยก็คือคิดว่าจะพยายามทำยังไงให้มันเกิด peaceful transition
อ่า
สามารถนำพาประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่อยู่กันได้ด้วยสันติเสรีเป็นธรรม
อืม ครับ
นะ ก็แหมวันนี้ก็มีเรื่องตลก มาเม้ามอยกันนิดนึงแล้วก็พยายามจะจบให้เป็นทางการที่สุด
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> อย่างเมื่อกี้ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่วันนี้มารับชมรับฟังพอดแคสต์ของพวกเรานะคะ
ครับผม
อย่าลืมรักษาสุขภาพล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เวลาออกไปไหน ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันในอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ